เป็นแบรนด์ที่ยังไม่คุ้นหูคนไทยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ชื่อว่า JUNEYAO ซึ่งเป็น JUNEYAO แอร์ไลน์สายการบินเอกชนชั้นนำของประเทศจีน JUNEYAO ได้ทำรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรุ่นแรก โดยที่มาทำในตลาดในประเทศไทยก็ชื่อว่า JY Air Air นะครับเหมือน airline
รุ่นที่นำมาทดลองขับชื่อรุ่นว่า JY AIR PLUS
แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็แสดงอยู่ที่ 510 กิโลเมตร เมื่อชาร์จไฟเต็ม 100% โดยปรับอยู่ในโหมด normal กับราคาตอนนี้ที่อยู่ในการแข่งขัน 869,000 บาท ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่เห็นระดับความสูงของฝากระโปรงท้ายว่าตอนนี้จะเสมอศีรษะของผมนะครับ ผมยืนอยู่บนเนิน แต่ว่าฝากระโปรงท้ายนั้นสามารถที่จะปรับระดับความสูงได้ ความกว้างขณะนี้อยู่ที่ 85% โดยเราปรับที่หน้าจอตรงกลาง เบาะหลังพับได้ 60-40 เพิ่มพื้นที่สัมภาระและมีความราบเชื่อมต่อกัน ล้อลอยขนาด 19 นิ้ว
ขนาดยางหน้าหลัง 235/45 R19
ช่วงล่างที่ไม่นุ่มย้วยนั่งสบาย handling พวงมาลัยสำหรับตัวถังที่ลักษณะคล้ายไข่ผ่าซี่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีความฉับไว ผมเซ็ตพวงมาลัย
ในโหมดบังคับเลี้ยว
อยู่ที่มาตรฐาน handling การเปลี่ยนเลน ขณะที่เราใช้ความเร็วการเร่งแซงอยู่ในระดับที่ปราดเปรียวและควบคุมได้อย่างมั่นคง ปรับเรื่องของระบบการขับขี่ โหมดการขับขี่นะครับ ไปที่การขับรถก็จะมีให้เลือก 5 โหมดด้วยกัน โหมด Eco ก็จะขึ้นเป็นแผ่นสีเขียว ที่พื้นรถก็จะเป็นสีเขียว ก็ขับในลักษณะของการ save พลังงาน ความหน่วงของพวงมาลัยผมเซตไว้ที่มาตรฐานนะครับ ก็ดูเรียกว่ากระชับมือดีนะครับ ไม่เบาจนเกินไป แต่เรามาดูที่โหมดการขับขี่กันก่อน เมื่อปรับมาที่โหมดมาตรฐานขับได้ smooth เช่นเดิมนะครับ ก็แทบจะไม่แตกต่างจาก Eco ซึ่งผมก็ใช้โหมดมาตรฐานตลอดการทดลองขับครั้งนี้ โหมดมาตรฐานก็คือใช้ทั่วไป อย่างที่บอกว่าใช้ในการทดลองขับครั้งนี้ แต่ว่าตอนที่ออกจากโชว์รูมแล้ว โหมดบังคับเลี้ยวหรือพวงมาลัยนี่อยู่ที่โหมดสบาย ซึ่งก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองบังคับเลี้ยวในพื้นที่แคบขับสบายๆพวงมาลัยก็จะโยกๆหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับฟรีไปเลยทีเดียวเห็นไหมก็ยังเราโยกนิดนึงแต่ก็ยังมีวิ่งได้ตรงอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเราเลี้ยวยูเทิร์นหรือแม้กระทั่งการขึ้นลานจอดรถก็สำหรับคุณสุภาพสตรีนั้นก็ทำให้สะดวกสบาย ไม่ต้องโหนพวงมาลัยมากครับ ขับขึ้นได้อย่างเรียกว่าชิวๆเลยทีเดียว แต่โหมดมาตรฐานนี้ก็สามารถจะปรับพวงมาลัยได้ตามสไตล์ชอบเลยนะครับ จะสบายจะ มาที่โหมดมาตรฐานเช่นกันหรือว่าโหมดกีฬานี้น้ำหนักพวงมาลัยแล้วแต่ชอบเลยนะครับเราขับในโหมดมาตรฐานก็ได้ครับแต่ว่าเลือกน้ำหนักพวงมาลัยตามลักษณะการขับขี่ของแต่ละท่านได้เลยเมื่อมาที่โหมดกีฬาหรือว่าโหมดสปอร์ต นี่ครับ พื้นจะเป็นสีแดงรวมถึงพื้นของรถบนถนนก็จะเป็นสีแดงกับเป็นสีแดงอ่อนๆนะครับ ก็จะมีความหน่วงมากขึ้นนะครับนี่ฮะ โดยความเป็นรถที่มี พื้นจากใต้ท้องรถนี่ต่ำการขับขี่บนภูเขาน่าจะขับสนุกนะครับ ตัวถังก็ไม่สูงน่าจะเลี้ยวรถคดเคี้ยวได้อย่างสนุกสนานเราลองมาใช้โหมดสปอร์ตแต่ว่าปรับพวงมาลัยที่มาที่โหมดกีฬาเช่นเดียวกันนะครับโหมดกีฬาแล้วก็มาที่โหมดกีฬา บนมุมขวาของหน้าจอหน้าผู้ขับขี่จะขึ้นคำว่าสปอร์ตด้วยนะครับก็คือโหมดกีฬา พวงมาลัยก็จะมีความหน่วงเยอะขึ้นนะครับอย่างนี้ขับบนเขา เอาเรื่องทีเดียวฮะน่าสนใจมากขับสนุกแล้วก็นะครับมีความหน่วงในการ turn นี่ผมไม่ได้ใช้เบรกนะครับ ชะลอความเร็วยกคันเร่งนิดนึง ก็จะชะลอความเร็วให้นะครับไม่กระชากมากแต่ว่าแตะคันเร่งก็จะมี เด้งๆดีดๆนิดๆนะตามสไตล์สปอร์ตฉะนั้นผู้โดยสารด้านหลังก็ต้องตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับว่าจะ ขับขี่แบบไหนระหว่างการเดินทางเราลองมาดูที่โหมดปรับแต่งนะครับโหมดปรับแต่งนั้นจะขึ้นเป็นสีม่วงสามารถปรับแต่งความแรงในการชาร์จพลังงานกลับได้ที่จะปรับเบรกนะครับความรู้สึกในการเบรกเลือกได้แบบมาตรฐานหรือว่าคล่องตัวและโหมด iPedal นะครับจะออกเป็นสีฟ้าโอ้โห ก็จะต้อง มองกระจกด้านหลังนะฮะว่ามีรถกระชั้นชิดมาหรือเปล่าเพราะอะไรครับลองกดดูนะครับ นี่ครับไม่ได้เบรกนะครับเหมือนกดเบรกเลยนะฮะ iPedal ไม่น่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับเพราะว่ามันจะพอปล่อยคันเร่งนิดนึงคลายคันเร่งมันแบบเหมือนจะมันหยุดเลยนะฮะไม่ใช่ไหลๆไปเหมือนโหมดอื่นๆอันนี้ต้องระวังโหมดนี้นะครับถ้าเราใช้งานในเมือง ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงแดดเปรี้ยงๆนี่แหละครับให้ทุกท่านสังเกตการกรองแสงของกระจกด้านข้าง กับกระจกบนหลังคา โดยรถคันนี้ได้มีการติดฟิล์มกรองแสงเพื่อการใช้งานอยู่แล้วก็ถ้ามองจากไกลๆก็มีความหนาแล้วครับ แต่เมื่อมาเจอแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ด้านบนกระจกกรองแสงได้เป็นสีดำตึ๊บเลยครับผมขับอยู่ที่อุณหภูมิห้องโดยสาร 24.5 องศาเซลเซียสผู้ขับขี่ก็มีความเย็นครับเพราะว่ามีช่องแอร์อยู่ที่คอนโซลกลางนี่ว่าเป่ามาที่มือผมเลยกระจกหลังคาคลุมพื้นที่ไปในส่วนของผู้โดยสารเบาะด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ต้องมานั่งดูสำหรับแต่ละครอบครัว แต่ที่สัมผัสและประทับใจนั่นก็คือเรื่องของห้องโดยสารที่มีความกว้างขวาง เบาะไฟฟ้าคู่หน้าผมปรับเบาะต่ำสุด ช่องวางขานั้นมีขนาดกว้างมากครับ ที่เท้าแขนขนาดใหญ่เป็นวัสดุบุนุ่ม ตรงกลางนั้นก็จะเป็น pattern ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ เป็นลานกว้างๆ ตรงที่ชาร์จไฟไร้สายก็มีช่องลมเป่าสมาร์ทโฟน ช่องแอร์ด้านบนตรงนี้ก็เป่าลงมาที่สมาร์ทโฟนด้วยเช่นกัน ตรงที่เราเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้ววางสมาร์ทโฟนอยู่ทางด้านขวาของที่ถาดวางของก็จะเป็นที่ชาร์จไฟไร้สายนะครับ แต่ว่ามีข้อระวังนิดนึงหลายท่านก็ มีคำแนะนำว่าถ้าเป็นดอกกุญแจแล้ว ไม่ควรจะวางไว้ตรงที่ชาร์จไฟไร้สายนะครับ เพราะว่าจะมีความร้อนเซ็นเซอร์ก็อาจจะมีปัญหา เข้ารถไม่ได้หรือว่าเคลื่อนรถไม่ได้ก็ถ้าไว้นานๆครับ ฉะนั้นเนี่ยก็หาช่องวางหรือว่าเก็บไว้ในกระเป๋า ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะวางก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงด้านซ้ายมือนั้นจะไม่มีตัวชาร์จไฟนะครับ ระวางเฉพาะทางด้านขวา ด้านล่างของคอนโซลกลางเป็นช่อง USB 2 จุด เป็น Type A และ Type C อย่างละจุดพร้อมกับช่องต่อไฟที่วางของนั้นกว้างมากครับด้านล่าง ขณะนี้ตัว Google Maps นั้นได้ซ่อนอยู่ด้านหลังฉากนี้นะครับ กดที่เราเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้ว ก็จะขึ้นหน้าจอมานะครับ แล้วก็ไปที่เราเซตเส้นทางเอาไว้ หน้าจอขนาดใหญ่ เมื่อพร้อมเดินทางเข้าเกียร์ D หรือว่าเกียร์ถอยหลังเกียร์ R หน้าจอตรงกลางก็จะหันองศาเข้าสู่ผู้ขับขี่ องศาตรงนี้สามารถเซตได้ที่หน้าจอปรับองศาได้ตามความถนัดหน้าจอด้านหลังนี่ฮะมองชัดเจนขนาดใหญ่สำหรับกล้องมองหลังและกล้องมองรอบคันเลือกจุดดูว่ามีพื้นที่ปลอดภัยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นมุมมองแบบ 3D ก็จะเป็นเงาตัวรถลางๆนะเป็นดีไซน์รถพร้อมกับการหมุนได้รอบคันตรงนี้ก็จะสะดวกครับ มาชมฟังก์ชันการใช้งานที่หน้าจอที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์การตั้งค่าต่างๆ มาที่ตัวรถนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันคำว่ารถของฉัน รถของฉันมีอะไรบ้างมาดูนะครับ มีการตรวจจับ เป็นระยะสตาร์ท การปรับแต่งพวงมาลัย แรงดันลมยางแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ ระยะทางสะสมที่ขับมาทั้งหมดกับ จุดเริ่มสตาร์ทเรารีเซ็ตศูนย์ได้ที่ตรงนี้ มาที่การขับรถ การขับรถก็มีโหมดเร่งความเร็วนะครับ ต่างๆ ให้เลือกทั้งโหมด Eco โหมดมาตรฐาน iPedal โหมดกีฬาคือโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง การชาร์จพลังงานกลับมีต่ำกลางสูง แล้วก็การปรับแต่งครับ โหมดบังคับเลี้ยวพวงมาลัยมีสบายมาตรฐานกีฬา มีความรู้สึกในการเบรกเอาแบบธรรมดา มี EPB เบรกมือไฟฟ้าถุงลมอะไรต่างๆเนี่ยปรับ ได้นะครับรวมถึงระยะเอฟเฟกต์ของการเตือนคนข้ามถนนครับ มาที่ระบบควบคุมร่างกายก็คือควบคุมร่างกายนั้นก็คือการพับกระจกมองข้างนะครับกดตรงนี้แล้วเราก็ไป control ที่พวงมาลัยอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างมีนี่นะครับมีหน่วยความจำนะครับปรับความสูงของ ตัว ฝากระโปรงท้าย นี่มีการปลดล็อกต่างๆควบคุมตรงนี้ได้หมดเลย แสง ก็คือเรื่องของการเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมตั้งไว้ที่อัตโนมัติมีไฟตัดหมอก ความสูงของไฟหน้าปรับได้นะครับตามฉันกลับบ้านด้านหน้ามีไฟต้อนรับ ต่างๆรวมถึงไฟโลโก้พลังงาน คือพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ มีครับการบอกช่วงมาตรฐานมีช่วง dynamic ด้วยนะครับ แยกมีการจ่ายไฟ การชาร์จการจ่ายไฟนะครับ มีสภาพแบตเตอรี่ว่าดีแล้วก็ระบบ ADAS ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ มีโหมดช่วยเหลือการขับขี่ ACC ระบบช่วยขับ เตือนการขับขี่จดจำป้ายจราจร เตือนการชนด้านหน้าจุดอับสายตาเตือนเมื่อเปิดประตู ระบบเตือนชนท้าย LED คือ ระบบเปลี่ยนเลนนะครับช่วยในการเมื่อออกนอกเลนควบคุมรถให้อยู่ในเลนขณะฉุกเฉิน มาที่จอแสดงผลนะครับจอแสดงผลตรงกลางนี้นะครับมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายความสว่าง การแสดงโหมดกลางวันกลางคืนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดสก์ท็อปมีการควบคุมรถ3มิติมีสัตว์เลี้ยงมี JY ต่างๆนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวปรับให้ดูนะครับนี่ครับ เราสามารถที่จะปรับหน้าจอได้ ลองดูหน้าจอสักหน่อยไหมฮะ ลองดูมีโหมดภาษาไทยดูดิ JY เป็นยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ โลกสดสวยงดงาม เอากลับมาที่สัตว์เลี้ยง นี่นะครับเป็นตัวที่น่ารักทีเดียว เพิ่มความเรียกว่าสนุกสนานในการขับขี่ ถ้าเป็น3มิติ อย่างปกติอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับตามสายการบินของเขา มีเสียง การควบคุมเสียงต่างๆ เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในมือถือทั้งนั้นแหละครับ Equalizer การปรับเสียงดนตรีฮะมีทั้งอ่อนโยนเบสหนักอิเล็กทรอนิกส์ร็อก เต้นรำคลาสสิกนะครับ การเชื่อมต่อปกติแล้วก็เกี่ยวกับ นี่ครับ ข้อมูลรถยนต์ต่างๆก็อยู่บนหน้าจอนี้รวมถึงเนี่ย ด้านล่างก็เป็นระบบ การมองรอบคันเตือนกล้องมองรอบคันข้างล่างนี้ก็คือที่เราใช้บ่อยนะครับวิทยุแอร์ แอร์ auto การปรับโหมดแอร์ต่างๆนี่นะครับ ก็สามารถปรับได้ตรงบริเวณนี้หรือว่า ปรับมาที่ระบบแอร์ต่างๆได้ที่เราเลือกนะฮะมี auto ต่างๆก็อยู่ด้านล่างให้ใช้งานได้ง่าย ส่วนหน้าจอตรงกลางก็เป็นไปตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าสมัยนี้คือเป็นหน้าจอขนาด เล็กนะครับก็จะมองง่ายโดยที่ลักษณะของเกียร์ D นั้นก็จะอยู่ทางด้านซ้ายพร้อมกับตัวเลขระดับความเร็วส่วนทางด้านขวาจะเป็นทริปการเดินทางสามารถกดเซตศูนย์ได้พวงมาลัยหุ้มหนัง ไม่เล็กจนเกินไปขนาดก็พอดีกับไซส์ลงตัวกับดีไซน์ทั้งสองฝั่งครับที่แผงประตูก็เป็นวัสดุบุนุ่มการตกแต่งภายในก็จะมีสีโครเมียมด้าน ที่สบายตาก็อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งนั้นส่วนตัวชอบห้องโดยสารสีเบจสีครีมสีดำสีเทาสบายๆตานะครับใช้งานได้นานด้านบนของคอนโซลหน้าเป็นสีดำเป็นวัสดุเหมือนหนังด้านนะครับตรงนี้ผมโอเคเลยเพราะว่าไม่สะท้อนแดดของประเทศไทยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีดำแดดก็จะไม่แยงตาผมสูง 171 เซนติเมตรพื้นที่เหนือศีรษะหลังคาโค้งๆนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 กำปั้นลองมานั่งดูแล้วแต่สรีระของแต่ละครอบครัว ด้านหลังนั้นเบาะก็จะเอนในระดับนี้ครับองศาอยู่ระดับนี้ไม่ถือว่าตั้งตรงจนเกินไป ก็ลองมานั่งดูอย่างที่บอกนะครับรวมถึงพื้นที่วางขาก็มีขนาดกว้างพอสมควรครับเบาะก็จะมีความเว้าให้เข้าออกห้องโดยสารด้านหลังได้อย่างสะดวก ด้านหลังของเบาะคู่หน้ามีช่องเสียบเอกสารที่วางแก้วน้ำในส่วนหลังช่องแอร์แยกส่วนช่อง USB Type C 2 จุด แต่ว่าที่เบาะหลังไม่มีที่พักแขน กรอบกระจกมองหลังเป็นแบบไร้ขอบแต่ว่าไม่ได้ปรับแสงออโต้นะครับก็ใช้วิธีการ ใช้มือ manual ต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดนึงครับเมื่อเรามองผ่านกระจกมองหลังไปที่กระจกด้านท้ายรถนะครับเพราะว่าจะเป็นดีไซน์เรียว curve เสา C ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะเหมือนหลังเต่าเมื่อระยะตรงนี้ที่ผมเห็นอยู่ ห่างจากคันหลังพอสมควรนะครับปกติก็จะเห็นกระจกหน้าของผู้ที่ตามมาตรงนี้ก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณกระจังหน้าเท่านั้นนะครับจะต้องดูระมัดระวังนิดนึงมีที่เสียดสีหน่อยนะครับเป็นปุ่มยางทำให้ แก้วนั้นมีความกระชับยิ่งขึ้นนะครับไม่สั่นคลอนแต่ว่าถ้าเราซื้อกาแฟแก้วแบบนี้มันจะแบบ เสียฟันหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ รับรถที่สุวินทวงศ์
แบตเตอรี่ 90% แสดงระยะทางขับขี่ 462 กิโลเมตร
จากนั้นขับมาที่บางนาและขับกลับมาที่ศรีราชา
ชาร์จไฟฟ้าที่นาเกลือ 167.5 กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลือ 46% หรือขับขี่ได้อีก 233 กิโลเมตร ชาร์จ 100% ได้ระยะทาง 510 กิโลเมตร
ที่ช่องชาร์จไฟจะไม่มีสัญลักษณ์ไฟนะครับก็จะดูได้จากแอปพลิเคชันตามปกติ
จากนาเกลือขับเข้ากรุงเทพวิ่งพระราม 2 ชาร์จไฟที่สมุทรสาคร ระยะทาง 236.9 กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลือ 39% ชาร์จไฟฟ้า 92% ได้ระยะทาง 470 กิโลเมตร จากสมุทรสาครไปอัมพวา กลับมาชาร์จไฟฟ้าที่นาเกลือ 246.5 กิโลเมตร เหลือแบตเตอรี่ 30% ชาร์จไฟฟ้า 95%
เมื่อจอดรถแล้วก็กดสวิตช์ด้านขวามือที่ก้านพวงมาลัยเป็นตำแหน่งตัว P เพราะว่าตำแหน่งเกียร์ของรถก็จะอยู่ทางด้านก้านพวงมาลัยและเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น power off ระบบต่างๆก็เหมือนเราปิดเครื่องยนต์นะครับปิดพลังงานต่างๆระบบความปลอดภัยรอบคันมี blind spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างผมปิดระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับอัตโนมัติแต่ว่ามีอีกระบบหนึ่งที่ช่วยได้นั่นก็คือเมื่อสักครู่ขึ้นว่าเตือนให้มีสมาธิในการขับขี่นะครับ ถ้าบางท่านอาจจะเล่นโทรศัพท์จับนู่นจับนี่พวงมาลัยจะแกว่งนิดนึง เหมือนจะออกนอกเส้นทางนะครับ ก็จะมีระบบเตือนขึ้นมาพร้อมกับคำว่าขอให้มีสมาธิการขับขี่รวมถึงการเช็คข้อมูลจากแฟนเพจต่างๆนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนนี้ข้อมูลข่าวสารฉับไวนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองเช็คข้อมูลข่าวสารต่างๆให้รอบด้านนะครับทั้งเรื่องของการบริการหลังการขาย